ช่วงลูกทุ่งมาร์เก็ต สนับสนุนโดย นมเปรี้ยวบีทาเก้น ใหม่แลคโตสฟรี เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น ลูกทุ่งสแควร์ จุดนัดพบของคนลูกทุ่งทั้งประเทศ
คุณผู้ชมครับอยู่ด้วยกันในช่วงของลูกทุ่งมาร์เก็ตนะครับและวันนี้เราได้รับเกียรตินะฮะจากแขกรับเชิญ เรียกว่าเป็นศิลปินเพื่อชีวิตนะฮะที่รูปหล่อฮะอยู่วงการเพื่อชีวิตมานานแล้วด้วยครับสาวๆกรี๊ดเลยครับ สวัสดีครับพี่เดวิดอินทีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าอยู่ในวงการมาเกือบ20
ครับผม
ปีแล้วนะครับพี่
19 ปีนี้
19 ปี
ฮะใช่ครับ
ผลงานคุณภาพมีหลายเพลงเลยไม่ว่าจะเป็นฝากแฟนผมด้วยเอ้ยนะฮะหรือว่าจะเป็นตั้งใจมาหลอกอีกหลายๆเพลง
ครับผม ครับ น้อยใจทนเหงาทำไมเอาอีกหลายๆเพลงเยอะครับ
เป็นขวัญใจเอาง่ายๆนะคือจิ๊กโก๋เนี่ย <laughs> คือจิ๊กโกจะชอบเพลงของ
<laughs> อ่าฮะ
พี่เดวิดอินทีมากๆพูดถึงเรื่องราวชีวิตกันหน่อยครับอัปเดตชีวิตหน่อยฮะว่าทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ก็ทุกวันนี้ก็ยังทัวร์คอนเสิร์ตร้องเพลงกันตามผับตามร้านตามงานนู่นนั่นนี่ปกติทั่วไปครับผม
ครับ ก็ยังปกติก็ยังงานแน่นอยู่งานร้องเพลงครับ
ยังงานมีเรื่อยๆฮะแต่ว่าช่วงโควิดอาจจะบางเบาลงบ้างแต่ว่างานยังค้างคาจากที่ก่อนโควิดยังค้างอยู่
อ๋อ ครับ
เงินมัดจำเจ้าภาพก็กินหมดแล้วครับไม่คืน เหลือแต่ว่าหาวันให้ผมไปเล่นแค่นั้นเอง
<laughs> ครับผมแล้วช่วงโควิดก็คือได้รับผลกระทบพอสมควรเนาะ
ครับผม เรื่องคอนเสิร์ตก็ถือว่าเกือบ
ครับ
80% 90% ก็ทุกงานก็คือยกเลิกหรือว่าอาจจะเลื่อนไปแต่ว่าตัวเราก็มีอะไรที่ยังมาทำเพิ่มเติมเสริมขึ้นมานอกจาก
ครับ ครับ อ๋อ
ร้องเพลงครับ
ร้องเพลงก็คือมีทำเวชภัณฑ์เครื่องสำอาง
เป็นเวชสำอางดีครับ
ชื่อแบรนด์อะไรครับ
Thousand Oak ครับ ไป search ดูหาในเพจหรือว่าในเน็ตได้เลยเจอครับ
Thousand Oak เห็นพี่เดวิดนะฮะหน้าตาใสอย่างนี้นะฮะก็เพราะว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของตัวเองด้วย
ครับ ของตัวเองฮะแต่ก่อนก็ใช้ยี่ห้ออื่นด้วย
ครับ
ทุกวันนี้บางทีก็ยังซื้อมาใช้บ้าง
ครับ
อยากจะรู้ว่าอะไรเขาดีไม่ดียังไงต่างจากของเรายังไงมันต้องเรียนรู้แล้วก็มาเสริมมาเพิ่มคุณภาพของเราให้มันดีขึ้น
ครับ ครับ คือผมจะแอบอิจฉานะว่าด้วยอาจจะเรื่องของอายุคือพี่เดวิดนี่คือค่อนข้างที่จะห่างจากผมพอสมควรแหละแต่ว่าหน้าตานี่คือยังใกล้เคียงผมอยู่เลยฮะในความหนุ่มนะฮะ
ครับ
<laughs> อ่ะพูดถึงเวชภัณฑ์คุณภาพไปแล้วเห็นตอนนี้เนี่ยนะฮะมีอีกหนึ่งอาชีพเสริมครับที่พี่เดวิดทำขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้โอ้โหเรียกได้ว่าขายดิบขายดีมาก
ครับ ครับ ใช่ครับ
นั่นก็คือรองเท้า
รองเท้าแตะยางพาราแท้ๆถือว่าช่วยเกษตรกรพี่น้องยางพาราด้วย
ครับ คือถามนิดนึงฮะทำไมต้องเป็นรองเท้าฮะทำไมไม่เป็นอย่างอื่นอาจจะเป็นของกินของใช้อย่างอื่นหรือว่าเป็นเครื่องดนตรีก็ได้เพราะเราเป็นศิลปินไงฮะ
อ่าฮะ มัน มันความชอบจริงๆเครื่องดนตรีก็ชอบเคยคิดจะเปิดร้านเครื่องดนตรีอยากเปิดตามห้องซ้อมแต่ว่า
ครับ ครับ
มันคิดว่าเอ้เราชอบใส่รองเท้าแตะเวลาเราเล่นคอนเสิร์ตเสร็จเราเมื่อยเราอยากมีรองเท้าแตะติดรถไว้เสร็จปุ๊บอ้าวใส่รองเท้าแตะเดินทางสบาย
ครับ อ๋อ
บางทีขึ้นเครื่องบินผมก็ใส่รองเท้าแตะขึ้นเครื่องบิน
ครับ
ก็ใส่ทุกยี่ห้อนะครับที่ผมชอบก็เลยเอ้ยในเมื่อเราชอบรองเท้าเราก็เลยทำรองเท้าขายดีกว่า
ครับครับ
ไม่บูดไม่เน่าไม่เสียอายุนานหลายปีด้วย
อ่าฮะ อ๋อคือใครๆก็ใส่ได้ด้วยที่สำคัญ
ครับ ใช่ฮะ
แล้วทำไมถึงเป็นแบรนด์ชื่อแบรนด์ว่า Color
ผมขายสีครับ
ครับ
ผมต้องการคือว่า color คือสีสันความเป็นสีสัน
ครับ
มันดูแล้วสดใสดี
ครับ
ครับอันนี้เป็นยางพาราของพี่น้องคนไทยนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นสีสันที่แบบว่าเป็นสีนำเข้าจากต่างประเทศ
นี่ฮะคือนุ่มๆเลยฮะ
ใช่ครับ
คือใส่ง่ายแล้วก็ไม่เจ็บนิ้วด้วยตรงนี้จะเป็นที่ล็อกอย่างดี
ครับ ครับผม
คือดึงยังไงก็ไม่หลุดนะฮะ
ไม่หลุดเพราะใช้เครื่องอัดเข้าไป
แล้วก็เห็นบอกว่าเดินโซซักโซเซแค่ไหนก็ไม่ล้ม
ครับ
อันนี้จริงอันนี้จริง
มันจะงนเงินอยู่เงี้ย
ครับผม
ครับอันนี้ก็คือแบบใส่ลักษณะพื้นมันจะเป็นพื้นยางคล้ายยางรถยนต์มีความรีดน้ำด้วยไปเจอพวกฟองพวกอะไรคืวามลื่นเวลาเราขัดบ้านขัดอะไรเนี่ยเคยลองเต้นมาแล้วฮะเต้นหน้าบ้านที่แบบฟองเยอะไม่ลื่นฮะแต่หมาที่บ้านลื่น
ครับ อ ม อ๋อ ครับคือ
เพราะมันไม่ได้ใส่รองเท้า
ปกติแล้วเนี่ยคือพูดถึงรองเท้าแตะหลายคนใส่ในเวลาไปห้องน้ำเนี่ยจะไม่ค่อยเดินแรงไม่กล้ากลัวลื่นแต่อันนี้เนี่ยเหยียบได้เต็มพื้นเลยไม่ลื่นแน่นอน
ครับ อ่าฮะไม่กล้าใช่ใช่ ได้เต็มที่ ใช่ครับใช่
ครับผมเห็นบอกว่ามี
แล้วก็มี
ตัว Limited Edition ด้วยครับเป็นตัวไหนครับ
limited ก็จะเป็นตัวลายนี้นะฮะแล้วก็เป็นลายทหารนะครับคือชิ้นงานทั้งหมดทุกชิ้นเนี่ยออกมาแล้วจะเหลือเป็นชิ้นเล็กๆมาบดแล้วก็อัดลงมาเป็นงานพวกนี้แต่งานพวกนี้จะมีความหนามากกว่าพวกนี้ทั่วไปด้วยส่วนหนึ่งเพราะเป็นงานที่เราอัดชิ้นงานขึ้นมาจริงๆและพื้นอาจจะไม่เรียบมากนักเพราะเป็นงานอัด
ครับ อ๋อ ครับ พูดถึงราคาไอตัว
ใช่ครับ
Limited Edition เนี่ยคือรู้สึกว่าจะแข็งและก็หนาเป็นพิเศษและก็สวยเป็นพิเศษราคาแพงเท่ากัน
ราคาเท่ากันครับ คือไม่ทำอะไรที่มันต่างกันคือให้มันได้เท่ากันเนี่ยใครชอบแบบ limited แบบลายก็ซื้อแบบนี้ไปแต่โดยราคาที่เท่ากับตัวทั่วๆไปแต่มาตรฐานเท่ากันหมด
โอ้โห ครับพี่ เท่ากันหมด
แล้วตัวเนื้อยางพวกนี้ใส่แล้วมันก็จะมีความสบายเพราะว่ามันมีหัวเชื้อจากยางพาราของแต่ละชิ้นงานมาอัดลงไปด้วย
อ๋อมันรวมกันอยู่แล้วในตัวนี้ตัวเดียวเลย
ใช่ครับใช่ใช่
พูดถึงไซส์เนี่ยฮะไซส์มี
ไซส์ก็มีตั้งแต่9 9ครึ่ง10 10ครึ่ง11
ครับ
11นี่ก็เท่ากับเบอร์42 43แต่ว่าตอนนี้กำลังจะเพิ่มไซส์ขึ้นมาเพราะว่าสินค้าจะลงห้างสรรพสินค้าทางห้างขอมาว่าขอเพิ่มไซส์ขึ้นมาอีกอาจจะเป็นสัก44
อ๋อ ครับ จริงเหรอ
45
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ฮะเป็น
ที่ไหนฮะ
น่าจะเป็นพารากอนครับ
ว้าวเป็นว่าใครที่เป็นเด็กสยามเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเร็วๆนี้ได้ไปช้อปปิ้งที่พารากอน
แล้วห้างโซนรอบๆแถวนี้ก็อาจจะมีลงเพิ่มเติมแต่ว่าตอนนี้ขอความพร้อมก่อนครับผม
ตัวไหนขายดีสุดครับพี่ดูจากสีแล้ว
ดีสุดเหรอฮะผมว่าจริงๆมันดีทุกสีเลยนะแต่ว่าถ้าดีที่สุดแบบ
ครับ
นำไปไกลกว่าเพื่อนคือสีนี้น้ำเงินเหลืองอันนี้จะขายดีมากมาปุ๊บแป๊บๆหมด
อืม อ่ะเห็นบอกว่าส่งออกไปต่างประเทศด้วยประเทศแถบเพื่อนบ้าน
ครับ แถบเพื่อนบ้านเราก็มีพวกอินโดนีเซียมีมาเลเซียอะไรเงี้ยครับ
ได้รับความนิยมมากเลย
แต่จริงๆที่งานส่งออกเนี่ยจะเป็นงานของเขาเราผลิตให้เขา
ครับ
แต่ว่างานตัวนี้คือผมเห็นว่าเมืองนอกเขาขายคู่หนึ่งกันตั้งหลายร้อย 300-400ก็เลยอยากทำงานที่แบบว่าเป็นงานส่งออกเมืองนอก
อ๋อ ครับ ครับ
แต่ว่าอยากให้คนไทยได้ใช้ของดีไม่ใช่อะไรของดีก็ส่งไปให้ต่างประเทศเขาใช้หมดอันนี้ก็คือในเมื่อต่างประเทศใช้ได้ผมก็ให้คนไทยใช้ได้และราคาที่ถูกกว่าด้วย
ครับ ครับ ในราคาที่ถูกกว่า
ใช่ครับ
มากๆด้วย
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับต่อคู่ฮะ
ราคาที่ผมขายในเพจก็ขายอยู่ที่159 บาท
จริงเหรอพี่
ครับแต่ว่าถ้าเกิดในห้างสรรพสินค้าจะไม่ใช่ราคานี้นะครับ
เดี๋ยว อ๋อราคาถูกมากราคาดีมาก
ถูกฮะถูก
ราคาดีมากเมื่อเทียบกับคุณภาพที่ผมได้สัมผัสแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่อันนี้ลงห้างสรรพสินค้าก็ไม่ถึง200
อ่ะก็ยังไม่ถึงอยู่ดี
แต่ว่าแพงกว่าที่เพจผมแน่นอน
ครับโอ้โห นี่พูดถึงรองเท้าแล้วเห็นพี่เดวิดเนี่ยคือมีโครงการมีโปรเจกต์มีนู่นมีนี่ออกมาตลอดเลยไม่ว่าเป็นเวชภัณฑ์นะฮะเครื่องสำอางนี่มีรองเท้าเดี๋ยวต่อไปจะมีอะไรอีกไหมฮะพี่
<laughs> ครับ อือฮึ ครับ ตอนนี้กำลังขึ้นงานก็คือคุยเรียบร้อยแล้วขั้นตอนคุยจบไปแล้วตอนนี้เหลือแต่ผลิตงานส่งเข้าก็เป็นงานเกี่ยวกับเส้นผมโดยเฉพาะ
ครับ
เป็นแชมพูเป็น
อ๋อ
hair tonic เป็นทรีทเมนต์อะไรต่างๆเกี่ยวกับเส้นผมดูแลเส้นผมดกดำป้องกันหงอกอะไรพวกนี้ฮะ
ครับ แสดงว่า
ครับ
จะเน้นมาที่เรื่องของ ทุกอย่างในร่างกายของคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นเวชภัณฑ์ดูแลหน้ารองเท้าสวมใส่
ใช่ครับ คือผมดู <laughs> ใช่
เส้นผมด้วย
หัวหน้าเท้า
หัวด้วย <laughs> ต่อไปก็อาจจะเป็นอย่างอื่นที่เกี่ยวกับร่างกายอีกนะฮะ
<laughs> เกี่ยวกับตรงนี้ ครับผมครับผม
ก็เร็วๆนี้
ครับ
ได้มีแน่นอนนะครับ
ได้มีแน่นอนเมื่อคืนกำลังนั่งคิดเรื่องชื่อเรื่องโลโก้สินค้าอยู่
ครับผม อ๋อเรียกได้ว่ามีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆแน่นอนสำหรับ FC ที่อยากจะอุดหนุนช่วย
ครับผม
support นะครับก็ติดตามกันได้พูดถึงกลับมาถึงผลงานเพลงหน่อยดีกว่า
ครับ ครับผม
ผลงานเพลงตอนนี้มีซิงเกิลใหม่เป็นยังไงบ้างฮะที่จะออก
ตอนนี้เพลงใหม่ก็
กับ
ถ่าย MV เสร็จเรียบร้อยละ2เพลง
เรียบร้อยแล้ว
เป็นงานที่ทำเองเป็นเพลงที่เขียนไว้ทำดนตรีไว้เมื่อประมาณสัก3
ครับ
ปีละ
อ๋อ
แต่ว่ามันไม่ได้ทำต่อเนื่องสักทีก็เลยแบบเอ้ยเสียดายเพลงก็เลยมาทำงานให้มันต่อเนื่องให้มันเสร็จออกมาเร็วๆนี้น่าจะไม่เกินสักเดือนหน้าครับ
ครับ ผมกลัวว่าคือเป็นแฟนหลายคนก็อาจจะบ่นอย่างนั้นว่าเอ๊ะพี่เดวิดเนี่ยคือพอไปในเรื่องของการทำธุรกิจแล้วเนี่ย รู้สึกว่าจะหายไปเลยผลงานเพลงก็แอบเงียบไปนิดนึงหลายคนคิดถึงอยากจะให้ผลงานเพลงกลับมาเรื่อยๆบ้างให้หลายๆคนได้หายคิดถึงกันบ้างนะครับเอาเป็นว่าใครคิดถึงก็อย่าลืมอุดหนุนนะฮะผลิตภัณฑ์ของพี่เดวิดอินธีกันด้วยนะครับพี่เดวิดครับหากใครสนใจจะสั่งซื้อหรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนครับ
ครับ อืม ครับผม อืม ครับผม ครับ ครับผม ครับถ้าเป็นเวชสำอางก็ไปที่ทาวซันโอ๊กนะครับพิมพ์ปุ๊บจะขึ้นมาเลยสามารถดูสินค้าแล้วก็เบอร์โทรได้ที่นั่นเลยแล้วก็ถ้าเป็นรองเท้าก็ไปที่รองเท้าแตะยางพาราตาคัลเลอร์หรือไม่ก็ลองโทรไปที่
ครับ ครับ อ่าฮะ
0982762411 โทรสอบถามได้เลยตลอดเวลาตี 2ยังไม่นอนครับขายรองเท้าขายเครื่องสำอางเดี๋ยวจะมีขายแชมพูต่อด้วย
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เดวิดอินธีมากๆนะครับที่มา
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
แชร์ประสบการณ์นะฮะเรื่องธุรกิจแล้วก็มาอัปเดตเรื่องราวชีวิตกันหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าฮะพบกันในช่วงของข่าวลูกทุ่งสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
ลูกทุ่งสแควร์ ลานบันเทิงกลางกรุง